สวัสดีครับน้องๆผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนทุกสำนักในที่นี้ กระผมดร.ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการกีฬาแห่งชาติ กระผมรู้สึกปิติยินดีที่ได้มาขึ้นกล่าวเปิดงาน การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 จันทรเกม และการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 39 อัญมณีเกม การแข่งขันกีฬาในครั้งนี้จัดขึ้นมาเพื่อสานสัมพันธ์ความสัมพันธ์ของคนไทยด้วยกัน และกระผมเชื่อว่าการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน จะเป็นรากฐานความสำคัญที่เป็นกำลังให้ประเทศไทยเจริญก้าวหน้าในด้านเศรษฐกิจและวัฒนธรรม โดยการจัดงานในครั้งนี้ใช้งบประมาณ 60 ล้านบาท กระผมเชื่อว่าจังหวัดจันทบุรีมีศักยภาพพอ ที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัดมหกรรมกีฬา แห่งชาติครั้งต่อไปขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายวรกฤษ ลิ้มฮะกี่ครับ
ดิฉันนางสาวณัฐนันท์ ปานสันค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่มหกรรมงานกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 ค่ะ
โดยครั้งนี้จังหวัดจันทบุรีจะเป็นเจ้าภาพนะครับ
ใช่ค่ะ โดยมีดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีนะคะ ได้รับให้เกียรติมาเป็นผู้ว่าการกล่าวเปิดงานค่ะ
โดยมีผู้คนมากมายเข้ามาในงานนะครับ ดูได้จากข้างหลังผมนะครับ
ใช่แล้วค่ะ คุณวรกฤษมีตั้งแต่ช่วงอายุเด็กยันสูงวัยเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ แล้ววันนี้จะมีการแจกของรางวัลกันด้วยนะครับ
ของรางวัลที่ว่านี้คืออะไรคะ
iPhone 15s ครับ
โอ้โห ยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียวเชียวนะคะ แล้วกติกาของของรางวัลครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ได้จากการล็อกอินงานนะครับ โดยทีมงานสุ่มชื่อหนึ่งชื่อนะครับ ทีมงานเอาชื่อมาเลยครับ
เดี๋ยวเราจะทำการสุ่มกันเลยนะคะ ได้มาแล้วค่ะ รายชื่อผู้โชคดีอยู่ในมือดิฉันนะคะ พร้อมกันหรือยังคะทุกคน เราจะมาดูพร้อมกันนะคะ นางสาวเมซ่าบอลค่ะทุกคน
เมซ่าบอลนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้นางสาวเมซ่าบอลด้วยค่ะ
นางสาวเมซ่าบอลมารับของรางวัลหลังเวทีได้เลยนะครับ
ค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะ หมดหน้าที่พิธีกรของเราสองคนแล้วนะคะ ดิฉันและคุณวรกฤษเนี่ยขอลาไปเท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยสนุกกับการเข้าร่วมงานมหกรรมกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 นะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดี